สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Prepan Channel กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเซรั่มตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็คือนี่ครับ Estee Lauder Advanced Night Repair หรือว่าเรียกสั้นๆว่า ANR นะครับ ผมใช้มาหลายขวดแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็แบรนด์ส่งมาขวดหนึ่งแล้วก็ผมมีอยู่แล้วขวดหนึ่งแล้วจริงๆก็ใช้มาอีก สอง ขวดที่ทิ้งไปแล้วนะครับ หลังจากที่ใช้หมดไปเรียบร้อยนะครับ เป็นเซรั่มที่ผมชอบใช้มากๆ ด้วยเหตุผลอะไรก็รอฟังแล้วกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคงไม่ได้มาเล่าเป็น before after ไม่ได้ถ่ายรูปเปรียบเทียบ หนึ่ง เดือนให้ดูนะครับ เพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยผมก็มีการใช้สกินแคร์หลายตัวนะครับ แล้วก็มีการทำเลเซอร์ต่างๆ มีการกดสิวทำนู่นทำนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ before after ผมก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มาจาก ANR ตัวเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่า feel ในการใช้งานความรู้สึกหลังใช้เป็นยังไงบ้างกับ Advanced Night Repair ขวดนี้ครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินชื่อ Estee Lauder Advanced Night Repair หรือว่า ANR เลยเนี่ย เอาจริงๆก็ผมคิดว่ามีด้วยเหรอครับ จริงๆมันมันค่อนข้างโด่งดังมากๆนะ เพราะว่าในไทยเนี่ยแล้วก็ในเอเชียเนี่ยขายดีมาอันดับหนึ่งถึงสิบเอ็ด ปีซ้อนนะครับเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับที่เขามีประวัติมานานมากๆนะครับมากกว่า หกถึงเจ็ดสิบ ปีซะอีกนะครับซึ่งก็ทำให้เรามั่นใจถึงประสบการณ์แล้วก็สิทธิบัตรของเขานะครับที่มีมากมายที่เขาพยายามจะพัฒนาสูตรนะครับล่าสุดเนี่ยพัฒนาตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก่อนนั้นก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ Advanced Night Repair ขวดนี้เนี่ยมีความ perfect มากขึ้นนั่นเองครับ Estee Lauder Advanced Night Repair นะครับมีคำเคลมนะครับที่เป็นจุดขายของเขาว่าเป็นเซรั่ม เซเว่น in วัน นะครับ เซเว่น in วัน มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตดูตามไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากๆแล้วก็รอบด้านจริงๆนะครับหนึ่งคือเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะครับสองก็คือผิวคุณจะกระชับขึ้น สาม ผิวจะสม่ำเสมอขึ้นนะครับในเรื่องของสีผิว สี่ คือผิวแข็งแรงขึ้น ห้า ผิวจะชุ่มชื้นขึ้น หก ผิวจะกระจ่างใสขึ้นครับ และ เจ็ด ก็คือช่วยต้านสารอนุมูลอิสระด้วยนั่นเอง ครบเครื่องมากๆนะครับ ครบขนาดไหนก็คืออย่างแพรเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะพกสกินแคร์หลายขวดนะครับ ทาที สี่ห้า ตัวนะครับ แต่ว่าเราก็อยากจะมีขวดเดียวที่ค่อนข้างจบเลยในการดูแลรอบด้านนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่แพนไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะพก ANR ไปขวดเดียวนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องการความแบบคล่องตัวนะก็คือพกแค่ครีมกันแดดกับสกินแคร์ตัวหนึ่งโฟมล้างหน้าหนึ่งขวดอย่างเงี้ย เอาละครับมาถึงการใช้งานจริงบ้างนะครับ หลังจากแพนใช้ ANR มาสักระยะหนึ่งนะครับ ขวดที่แพนถืออยู่เนี่ยเอาจริงๆน่าจะเป็นขวดที่ สาม หรือขวดที่ สี่ แล้วนะครับ เพราะว่าก็ใช้มาตลอดนะครับ แต่ว่าแพนใช้ ANR ประมาณสัก สาม เดือน แล้วก็เว้นไปใช้สกินแคร์ตัวอื่นนะครับ ซึ่งระหว่าง สาม เดือนที่แพนใช้เนี่ยต้องบอกตรงว่าเรารู้สึกประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าก็คือลง ANR ตัวเดียวนะครับสำหรับตอนกลางคืนก็คือจะมีโทนเนอร์ใช่ไหมแล้วก็ลง ANR แล้วก็ลง moisture ทั่วไปนะครับ ส่วนตอนเช้าก็คือไม่ลง moisture ลง ANR ตัวเดียว แล้วก็ลงกันแดดเลย เรารู้สึกว่าไม่เสียเวลากับขั้นตอนในการลงสกินแคร์ใช้ตัวอื่นใช่ป่ะก็จะลงหลายตัวมันก็ต้องรอรอเซตรอแห้งนิดนึง เราประหยัดเวลาตรงนี้ไปได้เยอะเลย ในการใช้สกินแคร์เนี่ยความเห็นส่วนตัวของแพนเนี่ยแพนรู้สึกว่ามันไม่ได้ ช่วยให้เห็นแบบระยะสั้นนะครับจะจะเป็นการแบบค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้เห็นผลระยะยาว แล้วก็คอย maintain ไม่ให้ผิวเราเนี่ยดูแย่ลงนะครับ เพราะว่าเราโตขึ้นใช่ไหมเราก็เจอมลภาวะเยอะขึ้น เราแก่ขึ้นนะครับ ก็ทำให้เซลล์ผิวต่างๆมันเสื่อมลงนะครับ การใช้สกินแคร์เนี่ยเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็น ANR หรือแบรนด์อื่นเนี่ยก็จะทำให้เราคงความอ่อนเยาว์คงความกระจ่างใสไว้ได้นั่นเองครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาทวนนิดนึงสำหรับวิธีการใช้นะครับสำหรับ Estee Lauder Advanced Night Repair ซึ่งผมแนะนำว่าเออคุณ cleanser เสร็จใช่ไหมคุณล้างหน้า คุณก็ใช้โทนเนอร์ใช่ไหมแล้วก็ลงตัว ANR ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีอะไรที่จะลงก่อนที่เป็นแบบการผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ยก็ลงไปก่อนนะครับ peeling ให้เรียบร้อย แล้วก็ลงตัวนี้ แล้วก็จะลงด้วย moisture ตามหลังนะครับ ก็คือข้นของเนื้อน้อยที่สุดก่อนไปมากที่สุดนะครับ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเซรั่มที่ค่อนข้างเหลวประมาณหนึ่งนะครับ มันก็จะค่อนข้างซึมง่าย มีกลิ่นนิดหน่อย ก็ใช้หนึ่ง dropper เลยก็ได้นะครับ แล้วก็แตะแตะรอบหน้านะครับ ทิ้งให้แห้งแล้วก็ลง moisture แล้วมาย้ำอีกครั้งนะครับ และด้วยคำเคลม เซเว่น in วัน Serum นะครับ ที่เป็นการรวมเอาคุณสมบัติของเซรั่มที่ดีๆ หลายๆอย่างเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ก็ทำให้แพนเนี่ยประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆนะครับ อย่างสมมุติว่าตอนแพนไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากพกอะไรไปหลายอย่างนะก็พก ANR ไปขวดเดียว แล้วก็เทคโนโลยีของ Estee Lauder ให้ทุกคนฟังกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เทคโนโลยีแรกนะครับคือเทคโนโลยีที่ทาง Estee Lauder เนี่ยเขาจดสิทธิบัตรมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Chronolux Power Signal นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปใน ANR ตั้งแต่สูตรที่ปรับปรุงเมื่อปี สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยเสริมสร้างนะครับการฟื้นฟูนะครับการซ่อมแซมของผิวในตอนกลางคืน แล้วก็เสริมสร้างการป้องกันผิวในตอนกลางวันนะครับ และยังทำงานร่วมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Tripeptide สามสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นการใช้กรดอะมิโนต่างๆนะครับมาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิว แล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นต่างๆนะครับ ใช้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ดี แต่ว่ามันจะดีขนาดนั้นไหมก็แล้วแต่ผิวของบุคคลด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องบอกตรงว่าเฮ้ยเซรั่ม Estee Lauder Advanced Night Repair ก็เป็นเซรั่มตัวหนึ่งที่ถือว่าดีเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบ แล้วก็จริงๆแล้วผู้ชายใช้ได้ง่ายมากๆ เพราะว่าเป็นเซรั่มที่มีคำเคลมว่า เซเว่น in วัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้เซรั่มแค่ตัวเดียวมันก็เพียงพอแล้ว แพนก็คิดว่าเอออายุประมาณช่วงช่วงแพนยี่สิบถึงสามสิบ หรือจริงๆ สามสิบ up เนี่ยจนถึง สี่สิบ ห้าสิบ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่า ANR ก็เป็นส่วนประกอบที่ลงตัวระหว่างความเข้มข้น แล้วก็การดูแลที่ค่อนข้างรอบด้านนะครับ และถ้าเกิดใครจะถามว่าใช้แล้วจะแพ้ไหมนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงว่าเฮ้ยก็บอกไม่ได้ว่าจะแพ้ไหมนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีส่วนประกอบของพาทาเลตนะครับ ไม่มีน้ำมันแร่ ไม่มีซัลเฟตซัลไฟด์แล้วก็ไม่มีสารกันเสียอย่างพาราเบนอยู่ด้วย แล้วก็มีการทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วว่าเออไม่ได้มีการอุดตัน หรือว่าไม่ได้มีการแพ้ ผมก็แนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเกิดใครอยากจะลองใช้จริงๆเนี่ยไปขอที่เคาน์เตอร์แบรนด์หรือว่าซื้อแบบไซส์เล็กๆ ที่เป็น tester มานะครับ ลอง test บริเวณข้างแก้มบริเวณแถวๆเนี้ยแถวๆจอนดูนะครับ หรือว่าหลังหูแถวๆเนี้ยตรงคอก็ได้นะครับ ดูว่ามีผื่นแดงขึ้นไหม มีมีการแพ้เกิดขึ้นไหม มีการอุดตันอะไรไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไร ผมว่าก็ใช้ได้นะครับ Estee Lauder Advanced Night Repair คุณสามารถไปซื้อได้ตามเคาน์เตอร์ Estee Lauder ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกสาขาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับ คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอสเตลอเดอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวผมขึ้นให้ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ เดือนนู้นเดือนนี้ ไซส์ที่แพนถืออยู่นะครับ ไซส์นี้ก็คือไซส์ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าสิบ บาท แล้วก็จะมีไซส์เล็กกว่านั้นก็คือ สามสิบ มิลลิลิตร ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Prepan ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสกินแคร์อะไรนะครับ จะเป็นพวกหัตถการทำเลเซอร์ต่างๆนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ดีมากนะ Advanced Night Repair